อยากเชิญชวนแก้มนวลเที่ยวแดนเลิศหรู หนองบัวลุ่มภูไหวปูลุบเติมแรงฝัน ไหวสารสมเด็จพระนเรศวรพร้อมกัน สู่แดนลังสรรค์มิ่งขวัญน้องบัวลุ่มภู พาเที่ยวนาวังที่ตั้งถ้ำเอราวัณ แดนอัศจรรย์เขตขั้นแม่นางผมหอม พ่อเธอเป็นช้างผู้สร้างเวียงวังนั่งคลอง พูดตามคันรองมุมมองเรื่องราวตามกาล สุวรรณคูหาพระชัยเทธาผู้สร้าง
เพื่อที่จะรับบริการทันตกรรมนะคะหรือเฮ็ดแขวเนาะแล้วเมื่อวานแต่ยังไม่ได้ทำฟันนะคะ นี่นะคะ ให้เข้าไปรอด้านในหอประชุมนะคะ ให้เข้าไปรอด้าน
การจะให้ราษฎรที่ยากจนที่มีปัญหาเรื่องฟัน หยุดการทำนา ทำไร่ เดินทางไปหาหมอนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ในทางตรงกันข้าม หากเป็นการให้บริการเคลื่อนที่ไปสู่ประชาชน ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ทางหนึ่ง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เมื่อปีพุทธศักราช 2513
พระราชดำรัสดังกล่าวเป็นจุดเริ่มต้นงานทันตกรรมเคลื่อนที่หรืองานทันตกรรมชนบทในประเทศไทย ในส่วนของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ก่อตั้งโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ตามเบื้องพระยุคลบาทขึ้นในปีพ.ศ. 2534 เพื่อเป็นการสนองพระราชหฤทัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโครงการทันตกรรมพระราชทานขึ้นในปีพ.ศ. 2538 อันเป็นมหาสิริมงคลยิ่งแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและพสกนิกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกันนั้นก็ได้ขยายขีดความสามารถและเพิ่มความถี่ของการให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้กว้างขวางยิ่งขึ้น การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานของชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ ไม่ใช่แค่ทำงานตามหน้าที่ แต่เป็นการทำงานเพื่อสังคมด้วยจิตอาสา ดูแลรักษาประชาชนผู้มีปัญหาในสุขภาพช่องปาก เป็น DNA ของทันตบุคลากรทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ทันตแพทย์พยาบาล ผู้ช่วยทันตแพทย์ เจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาทันตแพทย์ที่ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ก้าวแรกของชีวิตของการเป็นนักศึกษา สิ่งที่ยืนยันประจักษ์ชัดก็คือ การยกมืออาสาออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ทำงานมายาวนาน เมื่อใดที่ป้ายหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ปรากฏขึ้น จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำพระทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในการแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดในช่องปากให้แก่ประชาชนของพระองค์ และประชาชนที่เข้ารับการตรวจรักษาช่องปาก การออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพช่องปากราษฎรผู้อยู่ห่างไกล สนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอีกโครงการหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ ต่างมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจจิตอาสามายาวนานกว่า 20 ปี เพื่อให้เด็กๆและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อำเภอนากลางถิ่นฐานที่ตั้งของคนบ้านเฮา เป็นแหล่งตำนานภูมิเก่า ศาลเจ้าปู่ลือคำหาน มีลานอโศกประสานใจให้คนรุ่นหลัง ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังศักดิ์สิทธิ์แท้พระธาตุเมืองพิน
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้บริการทันตกรรมปันรักปันน้ำใจ by Smile for Everyone กลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู ตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตรายครัวเรือนใน 5 มิติ ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบัวลำภู เขต 2 อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู นายสุวิทย์จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมนางรัตนมณีหวดเสง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองบัวลำภู หัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับนายอนันต์ดนตรี หัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่เดินทางมาเปิดโครงการเสริมพลังกายใจและการเข้าถึงบริการให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู บริการทันตกรรมปันรักปันน้ำใจ by Smile for Everyone
อำเภอนากลางถิ่นฐานที่ตั้งของคนบ้านเฮาเป็นแหล่งตำนานภูมิเก่า ศาลเจ้าปู่ลือคำหาน มีลานอโศกประสานใจให้คนรุ่นหลัง ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังศักดิ์สิทธิ์แท้พระธาตุเมืองพิน อยากมีสิ่งงาม ให้ถามก็ได้ความว่าผ้าไหมกุดแห่งามตาผู้คนต่างมาจับจองต้องใจ การเกษตรเฟื่องฟูด้วยน้ำพะเนียงไหลเคียงคู่ใจ ผู้คนมีกินมีใช้บ่แลงน้ำใจน้องคนนากลาง ก่อนสิจากลาอย่าลืมแวะมากราบลาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มหัวสมพรพระธาตุเมืองพินถิ่นนี้ลือนาม ปกปักรักษาเดินทางปลอดภัยทั่วทุก เขตทาง ไปทั่วแผ่นดินสยามอย่าลืมกลับมายามอำเภอ นากลาง
สาวหนองบัวลำพู คือเป็นตาเอ็นดูแท้ หัวใจอ้ายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา งามบ่แพ้ไผ ยกให้สาวสุวรรณคูหา ได้เห็นถือเป็นบุญตา เป็นวาสนาหัวใจ ผู้สาวนนสั่ง ได้เห็นจังๆเหลือเชื่อ งามบาดใจเหลือ จนอยากฝากฮักฝากใจ สาวสีบุญเรืองลือเรื่องความงามไปไกล แต่ที่สวยบาดใจ ต้องยกให้ผู้สาวนากลาง โอ้แม่เอวบางน้องนางน้องบัวลำพู ใครได้มาดู มาเห็นช่างเป็นบุญตา ยิ่งอำเภอเมือง ลือเรื่องสวยป่านนางฟ้า ผู้สาวนาวังน้องลา สั่งมาเป็นตาสะออน สาวน้องบัวลำพู คือเป็นตาเอ็นดูคัก อยากบอกว่าฮักตั้งแต่แรกพบกับเธอ หากแบบตั้งใจ เว้าไปบ่ได้พลังเพอ สาวน้องบัวทุกๆอำเภอ เธอนั้นสวยที่สุด โอ้แม่เอวบางน้องนางน้องบัวลำพู ใครได้มาดู มาเห็นช่างเป็นบุญตา ยิ่งอำเภอเมือง ลือเรื่อง